เอาจริงๆนะคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่ทำใจลำบากมากๆในการทำเพราะว่าเรื่องที่จะพูดถึงเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสะท้อนเรื่องจริงของสังคม แล้วมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บปวด แต่ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าเรื่องเนี้ยแม่งดีจริง ยังไงก็ต้องทำยังไงก็ต้องดูจริงๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่SaiPeot Channel นะครับ ในวันนี้นะครับเรื่องที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการขายตัวกึ่งๆประมาณนั้นเกือบเกือบไม่เกือบหรอกเรียกว่าการขายตัวเลยดีกว่า ความรุนแรงในครอบครัว แล้วก็ความจริงของสังคมก็คือแบบเรียกได้ว่าเป็นมังงะและอนิเมะที่ตีแผ่สังคมได้แบบว่าดีสุดๆไปเลยอะ่ะอืมและเรื่องนั้นก็คือโกนหนวดไปทำงานแล้วกลับบ้านมาเจอเธอ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นผมไม่ขอพูดแล้วกันเพราะว่ามันยาวแล้วก็ออกเสียงยากกลัวผิดเดี๋ยวหน้าแตก <laughs> สำหรับเรื่องนี้นะก็จะเป็นแนวแบบโรแมนติกดราม่าเรื่องมันมีอยู่ว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งก็เป็นวัยกลางคนเลยครับก็ทำงานออฟฟิศไอ้ตาลุงที่พูดถึงนี้ก็คือโยชิดะไอโยชิดะเนี่ยมันชอบหัวหน้าครับอืมเป็นคนที่แบบว่ามักใหญ่ไฟสูง หัวหน้าของเขาเนี่ยก็ชื่อว่าโกโตะก็แก่กว่าเขาประมาณสองปีก็ไปสารภาพรักครับแล้วหัวหน้าพระเอกก็บอกว่า มีแฟนอยู่แล้ว <laughs> เรียกง่ายๆว่านกนั่นเองครับอ่ะก็เมาครับเรียบร้อย ธรรมดาของคนนกครับมันเคว้งคว้างใช่ไหมมันก็ต้องหาทางออกอ่ะสำหรับโยชิดะเราก็ไปเมาอ่ะเมาไม่มีปัญหาก็ถูกเมาไม่ได้เดือดร้อนใครถูกไหมจังหวะเดินกลับบ้านก็ไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับหน้าตาน่ารักเลยแหละสวยนั่งอยู่ใต้เสาไฟดึกดึกดื่นคือ มานั่งทำอะไรวะพระเอกเราก็เข้าไปทักถามนู่นนี่นั่นก็ถามว่าบ้านอยู่ไหนทำไมไม่กลับบ้านอะไรทรงๆเนี่ยก็เป็นปกติครับแต่สิ่งที่เด็กผู้หญิงคนนั้นตอบมามันแบบโอ้โห สุดอะเออเธอก็บอกว่าเธอไม่มีบ้านหรอกเออเธออยู่จังหวัดอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่มันไกลมากและที่พระเอกอยู่มันคือโตเกียวหรือเกียวโตหรือจำอันนี้จำไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้แล้วกันเอาง่ายๆว่าคือมันไกลจากที่อยู่อะไกลจากที่พระเอกกับนางเอกอยู่ตอนนี้คือมันไกลจากตรงนั้นมากแล้วเด็กมัธยมคนนี้ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ แปลกไหมก็นั่นแหละครับถามไปถามมาตัวนางเอกของเราก็ถามพระเอกขึ้นมาว่าไปขออยู่ด้วยได้ไหมแล้วจะยอมทำตามทุกอย่างเลยไม่ว่าจะขออะไร ซึ่ง คงไม่ต้องอธิบายนะครับว่าน้องเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไร นี่มันออกแนวกึ่งเป็นแบบการขายตัวเลยนะ ไม่ใช่กึ่งอ่ะนี่มันคือการขายตัวครับเพื่อแลกกับที่อยู่เป็นไงแค่นี้ก็แบบช็อกแล้วแค่นี้ก็แบบว่าเฮ้ยทีนี้พระเอกของเราแม่งก็ตกใจดิเป็นใครใครก็ตกใจทั้งนั้นใช่ไหมจนสุดท้ายคุยไปคุยมาเธอบอกว่าเธอชื่อซายุ สุดท้ายพระเอกก็ด้วยความที่เป็นห่วงด้วยความที่แบบเอ๊ะจะเป็นอะไรหรือเปล่าแบบนี้ก็พาน้องกลับไปที่ห้องตัวเองแต่ผมบอกก่อนเลยนะถ้าในชีวิตจริงเจอสาวม.ปลายแล้วขอไปอยู่ด้วยอย่านะครับบอกเลยคุณผู้ชายทุกคนอย่านะมึงติดคุกแน่นอนครับมึงไม่มีทางดิ้นได้เลยมึงโดนข้อหาพรากผู้เยาว์แน่นอนเพราะฉะนั้นเอาไว้ให้มันเป็นแค่เรื่องในอนิเมะก็พอพอถึงห้องเสร็จสับปุ๊บพูดคุยกันนิดหน่อยอ่าตัวซายุเราก็ทำอาหารก็เป็นมูดที่ดีนะตอนนี้ก็เหมือนแบบมีสาวมอต้นมาทำอาหารให้กินสำหรับหนุ่มวัยกลางคนทำงานออฟฟิศมันก็ถือว่าเป็นภาพที่ดีนะแต่หลังจากนั้นสิครับหลังจากนั้นสิ่งที่เธอพูดไว้ตอนแรก มันก็เริ่มแก้ผ้าแล้วก็เสนอตัว ให้พระเอก แล้วผมอยากจะบอกว่าโลกเนี้ยต้องการผู้ชายแบบนี้ครับ คือพระเอกไม่ครับไม่แม้แต่จะแตะต้องเลยด้วยซ้ำ คือแบบแมนมากโคตรเท่อะผู้ชายแบบนี้หาได้ที่ไหนวะไม่มีทางอะไม่มีทางจริงๆต่อให้เป็นกูก็เถอะจังหวะเนี้ยคุกกระช่างแม่งจังหวะเนี้ยคืออ่าหลังจากนั้นก็ปฏิเสธหนักแน่นไว้เนาะก็คุยกันครับว่าทำไมต้องทำอย่างนี้อะไรแบบนี้นางก็เริ่มบอกว่าหนีออกจากบ้านมาแล้วก็ไม่มีอะไรติดตัวไม่มีเงินไม่มีอะไรมาเลยก็ใช้วิธีนี้แหละครับไปแบบเสนอร่างกายให้ผู้ชายแล้วก็หาที่ซุกหัวนอนอะไรประมาณนี้คือไม่ มันไม่มีภาพเว้ยซีนเนี่ยมันมีแต่คำบอกเล่าของนางเอกแต่คือในสมองเราอ่ะมันจินตนาการได้เว้ยว่า น้องผ่านอะไรมาบ้าง น้องเขาก็บอกว่า ครั้งแรกอ่ะที่ทำแบบเนี้ยก็รู้สึกแบบกลัวรู้สึกแบบผมพูดไม่ถูกอ่ะตัวพระเอกของเราด้วยความแมนครับก็ตกลงให้นางเอกอยู่แบบฟรีๆเลยแบบอยู่ไปเลยจนกว่าจะพอใจอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะไม่ยุ่งกับนางเอกด้วยคือ ไม่แตะต้องไม่อะไรทั้งสิ้นและเรื่องราวก็เริ่มจากจุดนั้นครับ หลังจากนี้ผมพูดไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะเป็นการสปอย คือหลังจากที่ได้อ่านได้อะไรมาเนี่ยถึงประมาณตอนที่ยี่สิบสองนะผมจำได้มันมีคนแปลไว้ถึงตอนที่ยี่สิบสอง เสร็จปุ๊บมันก็มี แอล ซี เข้ามาโดย Phoenix Phoenix แอล ซี ไปเล่มละ สองร้อยเจ็ดสิบสามบาทไอ้เหี้ยไม่โคตรแพงเลยแพงจัดๆคือตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อขอสักเล่มสี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะไปซื้อแบบทีเดียวไปเลยกัดฟันแบบขูดเลือดขูดเนื้อไปซื้อเลยหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องเนี้ยคำถามแรกของผมเลยนะทำไมนางเอกต้องทำแบบนี้ทำไมซายุถึงต้องทำแบบนี้ถูกปะคืออะไรอ่ะที่ผลักดันให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งหนีออกจากบ้านแล้วก็ขายร่างกายเพื่อแลกกับที่อยู่ อะไรทำให้เด็กคนหนึ่งคิดแบบนั้นแล้วมันก็ทำให้มองกลับไปที่บ้านของเธอว่าเฮ้ย ที่บ้านเธอแม่งเกิดอะไรขึ้นวะมันมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะมันก็ทำให้แบบจินตนาการเลยครอบครัวเธอคืออะไรเป็นอะไรวะ คือสงสัยอะสงสัยอยากรู้อะประเด็นของเรื่องเนี้ยที่สำคัญสำคัญเลยคือเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเองที่ทุกคนอยากรู้ที่ทุกคนอยากอ่านคือ ทำไมอ่ะ มันมีแค่นี้เลยอ่ะ ผมบอกเลยว่ามันมีแค่นี้จริงๆ แล้วประเด็นต่อมาที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจ ก็คือประเด็นของพระเอกครับ ประเด็นของเขาก็คือเหมือนฮาเร็มทั่วๆไปครับ ก็จะมีผู้หญิงเข้ามาหลายล้อมถูกไหมล่ะ และแน่นอนครับก็ต้องมีแบบทั้งสาวใหญ่ทั้งสาวเล็กอะไรประมาณนี้ แต่ผมจะไม่บอกว่ามีใครบ้าง มันทำให้เรื่องแบบปั่นป่วนมากๆเลยอ่ะ ประเด็นนี้ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนอ่ะระหว่างซายุกับโยชิดะมีบททดสอบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แค่เรื่องประเด็นนางเอกยังช้ำไม่พอยัง dark ไม่พอ ยังมีประเด็นนี้เข้ามาอีก คืออย่างที่ทุกๆคนรู้กันครับ ถ้าได้ดูผมมาเรื่อยๆนะ คุณจะรู้เลยว่าผมอะ sensitive กับเรื่องแบบนี้ครับ เรื่องที่เกี่ยวกับการข่มขืน การขายตัวการอะไรแบบเนี้ยมันจะ sensitive ผมมาก ถึงผมจะไม่ชอบนะ แต่พอผมได้อ่านแล้วอะผมจะหยุดอ่านไม่ได้ อืมแล้วมันก็จะทำให้ผม down ครับ ซึ่งกูหยุดไม่ทันแล้วไง หยุดไม่ทันแล้วจริงๆ และสิ่งที่ผมพูดได้ครับ มันมีเท่านี้จริงๆ ไม่งั้นมันจะเป็นการ spoil แล้วอีกอย่างหนึ่งที่คนชอบพูดกัน คนที่อ่านมังงะมานะ ก็จะมีประเด็นว่าเธอไม่ซิง เธอผ่านผู้ชายมาเยอะแล้ว อะไรประมาณเนี้ย ผมจะเห็นแนวแนวเนี้ยเยอะมากครับ ซึ่งจะบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พูดอย่างนั้นที่พิมพ์อย่างนั้นนะคือเด็กที่อายุประมาณ สิบห้า สิบหก เด็กประมาณนั้น เด็กที่แบบเพิ่งจะเริ่มแบบวัยเจริญพันธุ์น่ะ คือผมอยากจะบอกว่าถ้าโตมาสัก ยี่สิบ ยี่สิบห้า คุณจะมองเรื่องซิงไม่ซิงเป็นเรื่องแบบปัญญาอ่อนไปเลยเว้ย จริงๆคือมันมันไร้สาระ ผมจะพูดตรงนี้เลยนะ คือมันไร้สาระ อย่าไปคิดมากครับ กูถามจริงๆ ขอหยาบเลยนะ กูถามจริงๆ มึงจะเก็บซิงไว้ทำเหี้ยอะไร ยี่สิบกว่าปี สามสิบกว่าปี ถามจริง เก็บไว้ทำไม <laughs> ของมีมันก็ต้องใช้ครับ ถามจริง อ่ะ คุณเป็นผู้ชาย คนที่พูดประมาณนี้จะเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่ ถามจริง ถ้ามึงมีโอกาส มึงจะไม่ทำเหรอ มึงจะไม่สละซิงตัวเองเหรอ ไม่ ยังไงก็ต้องสละซิงตัวเองอยู่แล้ว ถูกปะ ถ้ามันมีโอกาสยังไงก็ต้องทำ เออ คืออย่าครับ อย่าไปซีเรียสกับเรื่องนี้ ผมอยากจะบอกเลยนะว่ามันไม่สำคัญจริงๆครับเรื่องเนี้ย จริงๆ จากประสบการณ์ของผมมันไม่สำคัญ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากครับ อย่าไปใส่ใจ คือเรามามองความดีความสวยงามของความสัมพันธ์ของทั้งพระเอกนางเอกดีกว่าครับ แล้วอย่าไปโฟกัสว่าเธออุ้ยเธอพุนแล้ว
Okay.
คำพูดนี้แรงมากเลยนะ อุ้ยพุน อุ้ยแบบกะหรี่แบบโดนมายับแล้วยังจะเอาอีกอะไรแบบนี้คือโอ้คุณ <laughs> มันบ่งบอกเลยว่าคุณน่ะผ่านโลกมานิดเดียวครับ ถ้าผู้หญิงเดี๋ยวนี้ผ่านสิบห้ามา แล้วยังเจอซิงอยู่ผมถือว่าคุณแม่งงมเข็มในมหาสมุทรเจอเลยล่ะ คือแบบ ไม่ยากอ่ะเราคุยกันแบบเราคุยกันแบบตรงๆเลยจริงไหมคือไม่โคตรยากไม่มีทางไม่มีทางเลยและเรื่องนี้ครับก็จะเข้าฉายกันในสปริง สองพันยี่สิบเอ็ด หรือช่วงมีนาคมมาแหละอืมก็อีกซีซั่นหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้ก็เป็นที่พูดถึงกันเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามัน Impact มันเยอะครับเรื่องเนี้ยสำหรับคนที่สนใจครับตอนนี้หนังสือมีอยู่สามเล่มก็อย่างที่ผมบอกไปครับลิขสิทธิ์โดย Phoenix เล่มละสองร้อยเจ็ดสิบสามบาทในเว็บซื้อที่ร้านน่าจะสองร้อยเก้าสิบหรือไม่ก็สามร้อยถือว่าราคาแพงนะแต่สำหรับผมผมยอมจ่ายครับเพราะว่าเรื่องมันดีจริงๆ ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อๆไปแล้วตอนนี้ครับคนที่เข้ามาดูช่องผมอะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กด Subscribe นะขอร้องขอร้องจริงๆขอร้องจริงๆจะร้องไห้แล้วเนี่ย <laughs> โอเคบ่นมาเท่านี้ก็พอแล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับก็ดูครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ผมลาไปจริงๆแล้วครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย